สบายดีเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามอยู่อ่า ทั่วทุกมุมโลกเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศลาวและ ประเทศไทยและก็ต่างแดนนำเนาะ อ่าลูกเต้าขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจที่ติดตามเด้อ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะ sakjeuk สิพาพี่พาน้องเนาะ ไปเบิ่ง อ่าไปเยี่ยมยาม อ่าตอนที่พ่อตู่ว่างเนาะซึ่งเป็น พ่อตู่ในวัยเจ็ดสิบสองปี เนาะที่เลี้ยงลูกเดี่ยว อายุแปดปีเนาะ และที่สำคัญไปกว่านั้นน้องมันมันบีบหัวใจหลายกว่านั้นเนาะก็คือว่า เมียหั้นได้หนีปะเรา ตั้งแต่ลูกได้สองปีเนาะ ฉะนั้นพ่อตู่นี้ ได้ดูแลลูกเรา เพียงลำพังตั้งแต่อายุลูกได้สองปีจนฮอดแปดปีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพ่อตู่นี้เพิ่นก็ ตาก็บ่อยากเห็นหงดีเนาะพี่น้องเนาะมีชีวิตบ่ต่างหยังกับเผ่าตองเหลืองเนาะ อาศัยข้าวก้นบาตรอาศัยวัดอาศัยวาอาศัยพุทธศาสนาในการเลี้ยงชีพ เฮือนบ้านเฮือนซ่านบ้านซองก็ อ่าสภาพก็ บ่ช่างบ่อยากบรรยายเนาะฉะนั้นคลิปต่อไปนี้ sakjeuk สิมีโอกาสไปยามเพิ่นแต่ว่าคลิปนี้สิไปเบิ่งบ่อนเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าได้ข่าวว่าครูบาหั้นเนาะให้เพิ่นมาอยู่วัดเนาะ ตอนเช้าก็พาลูกหั้นตื่นนอนแล้วก็พาลูกมาเฮ็ดเวียกวัดเนาะไปอ่า จังหันตอนเช้านำไอ้จั่วเนาะไปเป็นสังกะรีวัดหั้นแหละเนาะทำความสะอาดวัดแล้วก็มีเวียกหยังก็มาอยู่วัดเนาะครูบาให้เพิ่นหั้น ข้าวเช้าก็มากินอยู่วัดเนาะ ข้าว แลงข้าวสวยก็มากินอยู่วัดเนาะและที่สำคัญเนาะพ่อตู้นี่แต่กี้เพิ่นมีอาชีพยามเนาะแต่ภายหลังที่ว่าเมียเพิ่นหนีปะเนาะเมียเพิ่นหนีปะ เมื่อหกปีก่อนเนาะเพิ่นก็ยามบ่ได้พี่น้องเนาะต้องเอาลูกน้อยผู้เดียวพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าการเอาลูกน้อย การดูแลลูก จนกว่าลูกสิได้ แปดปีคือปัจจุบันนี้เนาะมันยากส่ำใดเนาะฉะนั้นพ่อตู่จึงได้ยุติอ่าการเฮ็ดเวียก เป็นยามอยู่ในเมืองเนาะแล้วก็มาดูแลลูกน้อย จนกว่าลูกน้อยได้ร่ำได้เรียนเนาะตอนนี้ลูกน้อยนี่ก็เรียนอยู่อ่าปหนึ่งเนาะ พ่อตู่นี่ก็ตอนเช้าก็มาซอยเวียกวัดแล้วก็กินข้าวแล้วก็เอาลูกไปส่งโรงเรียนเนาะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ไปรับลูก มากินข้าวอยู่วัดเนาะแล้วก็บ่ายโมงก็เอาลูกอะไปส่งอยู่โรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดเวียกซอยวัดวาเนาะคันว่ามีเวียกหรือว่าไทเรือนข้างมีเวียกเราก็ไปซอยเนาะพี่น้องเนาะพ่อตู่นี่เรา อ่าชีวิตเรานะพี่น้องเนาะ คือsakjeukได้เว้าหั้นแหละ อ่ามีชีวิตบ่ต่างหยังกับ อ่าพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะ ฉะนั้นอ่าsakjeukสิขอโอกาส อ่าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่วัดเนาะไปเป็นจั่งใดเราไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
จากบ้านสักจึกไปวัดก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ อ่า คันคันคันไปทางซื่อแท้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละแต่ว่าไปทางโค้งก็สิประมาณ อ่าเจ็ดร้อยเมตรเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาก็ เอ่อไปมาหาสู่เนาะ ครอบครัวข้าพเจ้าก็ สนิทสนมกับวัดเนาะกับพระอาจารย์ทางเนาะ ฉะนั้นอ่าเว้าเรื่องพ่อตู้ว่างนี้เนาะก็เป็น เอ่อพ่อตู้เลี้ยงเดี่ยวเนาะ อายุก็เจ็ดสิบสองปีเนาะเลี้ยงลูก อ่าแต่ก็ยังดีเนาะยังดีที่ว่า เรายังให้ลูกได้ร่ำได้เรียนเนาะ ถึงว่าเราจะบ่มีเงินเนาะแต่ว่าเราก็ อ่ายังเฮ็ดหน้าที่ เอ่อเป็นพ่อบ่ได้ขาดตกบกพร่องเนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้นว่าข้าวบ่มีสิกินเนาะแต่เราก็ อ่ามีพระอาจารย์ที่ว่าเบิ่งแยงอุ้มชูเราเนาะถึงว่าเราสิ บ่มีอาหารการกินแต่ว่า เราก็ สิว่าจะได้เนาะยังรู้คุณงามความดีรู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้มาซอยเวียก วัดวาพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้ชาวบ้านนี้ก็ฮักเราแล้วก็ อ่า อ่าครูบาก็เอ็นดูเราเนาะฉะนั้นครูบาจึง แนะนำว่าให้เพิ่นหั้นมาอยู่วัดเพื่อสร้างประโยชน์หยังให้กับวัดเนาะ เพราะว่าเพิ่นหั้นบ่มีที่พึ่งนะพี่น้องเนาะบอกง่ายๆก็คือว่า มันหมดบ่อนไปละเนาะอายุก็วัยส่ำนั้นเนาะสิไปเฮ็ดหล้าเฮ็ดงานสมัครงานก็นอกจากยามก็คือสิบ่มีผู้ใดเอาเนาะคันว่าเราสิไปหาอยู่หากินก็ มันบ่มีผู้ใดเว้านำลูกนะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพ ที่สักจึกเห็นแล้วสักจึกก็เศร้าใจนำเนาะคือ คิดสภาพว่าคันสักจึกอายุได้ส่ำเลา เนาะ คิดสภาพว่าคันสักจึกต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ แต่ว่าสักจึกอายุส่ำนี้สักจึกก็ยังรู้สึกคิดง้อพี่น้องเนาะแต่ว่าคันว่าอายุส่ำเลาแล้วเนาะ ความรู้สึกหั้นสิเป็นจั่งใดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเลาก็ ดินสิอยู่ก็บ่มีพี่น้องได้อาศัยดินพี่ดินน้องเนาะ มาปลูกเรือนซื่อๆเนาะ ฉะนั้น อ่า สักจึกมีโอกาสไปกับบ่าวบุญนำเนาะไปเห็นเรือนเลานะ แอ้มด้วยฝาฝาแป้นอัดพี่น้องเนาะแล้วก็ แล้วก็อ่ามุงด้วยสังกะสีเนาะดีแต่ว่ามุงด้วยสังกะสีเนาะ แต่ว่าค่าฝากเรือนอิหยังก็ผุพังหมดแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเรือนที่อ่าพี่ที่น้องที่ชาวบ้านนั้นมาปลูกให้เนาะ ฉะนั้นอ่ามื้อนี้สิมาอ่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้ก็สิเป็นอ่าสังกะรีน้อยเนาะ ไหวบ่พ่อ สิเนาะพอวางเพิ่นก็ เพิ่นจอดเพิ่นยังบ่เป็นเพิ่นก็เป็นผู้คนเนาะเพราะว่าในสร้างกำลัง อ่าเอ่อจอดเนาะเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็จะ อ่าขนเหล็กจากหม้องนี้ไปมอๆพุ่นเนาะ เพราะว่า โค้งนี่เนาะเพิ่นก็เอาเหล็กตัวนี้มาปาด มามาซ่อนมาซ่อนโค้งเทิง มื้อเช้านี่ก็อยู่นี่ติ
เดี๋ยว
มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดนี่มื้อเช้าอะ
มาแต่มาแต่เช้าคน
มา
มาตั้งแต่เจ็ดโมงยังหกโมง
อืม แต่เช้าเล่นบ่
มาทุกนี้
อืมอันนี้คือว่าบ่ทันทาสีเถื่อบ่แม่นบ่เพิ่นบ่ทาเลยบ่
ขึ้นมาท่าขึ้น
ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทาสีเลยเนาะมากองไว้อยู่ซื่อๆเนาะ อืมเพราะว่าพอเพิ่นจอดบ่เป็นเนาะอาศัยในสร้างจอดหม้องหั้นเนาะ
นั่นแหละแล้วก็เข้ามา
คนมาเนาะเวียกอีพ่อก็เบาๆเนาะ
แล้วก็ผู้นี่มันเป็นแต่เป็นจอดรถก็โอน มันมันผู้มันเทียงนะ
อืม นี่เนาะพี่น้องเนาะในสร้างเพิ่นจะจอดอยู่นี่เนาะ เพิ่นจอดอยู่นี่แล้วเนาะ
เอานี้เอานี้มันคนละ
เอ่อเพิ่นก็เอามา ไว้อยู่นี่เนาะถ้าพ่อเฒ่าเพิ่นก็เป็นคนเอ่อขนเนาะจากหม้องนี้ไปหม้องนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ได้สีเหล็กนี่นะ
ในโคคิมยังโอ้
อืม
เราทำทุกอย่าง
โอ้ พ่อเฒ่าเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดแนวเบาๆนะพี่น้องเนาะ
ก็ก้มไว้เห็นแล้วก็กันขึ้นนั้นแล้วก็เอา ไปขึ้นคน
อืม
แบกออก
นี่ก็คืออ่าเวียกประจำวันของอ่าพ่อว่างเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าไม่แหละไม่แหละ
อ่า ก็คือว่า อ่าพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็คือว่า อ่าเว้าง่ายๆก็คือบ่มีบ่อนไปแหละเนาะ
บุญมันไปแล้วแม่นอาศัยวัดมากินข้าวกินน้ำในเพื่อนนี้
จังอาศัยวัดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อกินข้าวกินน้ำนำวัดซอยเวียกเนาะ
ซอยเวียก นั่นแหละนั่นแหละซอยเวียกกินข้าวแล้ว
เนาะ ก็คือว่าเป็นบ่อนเพิ่งสุดท้ายเนาะ
แม่นแหละ
ก็คือเอาพุทธศาสนานี่แหละเป็นบ่อนเพิ่งบ่อนกินบ่อนอยู่เนาะเพราะว่าอ่าครูบาเพิ่นก็อ่าแนะนำให้มาอยู่เนาะให้มาซอยเวียกซอยงาน
นั่นแหละแนะนำให้มาอยู่มากินข้าวกินน้ำอยู่ที่ตัวแล้วนี่บ้าน
เนาะ เนาะอายุแท้ๆแล้วพ่อเฒ่าเท่าใดล่ะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเนาะตาตายังเห็นหงดีอยู่บ่
ก็บ่เห็นหุ่นดีเป็นนั่นแหละ ก็มัว
ไปไปหาอยู่หากินก็สิบ่สะดวกเนาะ
นั่นแหละ
ตามเบิ่งนี่นะอันยังก็ฝากฟังนำเจ้าแหละมาเว้าว่าน้ำวัดน้ำหยังไงเด้อ
แม่นแม่น
เออนะครับยังมาซอยครูบาเพิ่นแนะนำจะได้ให้ปฏิบัติตามเพิ่นบอกหั้นแหละเพิ่นก็หวังดีกับเจ้าเนาะ
เจ้าเจ้า
ตอนนี้ก็ขน้อยก็ได้มาอ่าพ้อพระอาจารย์เนาะผู้ที่ว่าอ่าส่วนพ่อเฒ่าว่างมาอยู่วัดเนาะและสิถามกกไปสาเหตุนำพระอาจารย์เพิ่นเนาะ
อาจจะเดินพรออกตนญาติโยมเนาะสะพอเรื่องออกวางเนาะ
อันทำทำอิฐหันเฮ็ดจังไดจังฮู้จักเพิ่นขะน้อย
ทำอิดว่าทำอิดเราก็ได้ไปหาอยู่บ้านลุ่มเนาะบวชมาได้สามเดือนสามเดือนแล้วก็เคลื่อนเข้าไปวัดลุ่มเนาะเราก็ฮู้ว่าอาจารย์นี่เป็นคนที่ใจบุญอยู่แล้วใจจิตใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะเราว่างไปพึ่งนั่นแล้วเนาะเราก็เข้าไปไปทะเบียดเราก็จะบุญจะค่อยดอกเนาะเราก็ไปหาหมู่หาคู่แล้วมันอยู่ในวัดไปหาตู้ทรายนั่นแหละเนาะตู้ทรายก็มาเล่าให้ฟังว่าโอ้อันนี้ก็เป็นเซี่ยวเฮาเนาะเป็นหมู่คู่กันแต่น้อยแต่ว่าเป็นคนที่ได้พัฒนาเป็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากอาจารย์มีแนวซอยบอแล้วคิดแนวใดเนาะจึงได้ศึกษาในใจว่าเออก็จิช่วยเนาะก็จึงได้ดึงเข้ามาไว้ในวัดวาพุทธศาสนามาบอกมาสอนเพื่อว่าสิดึงเอาตัวเราไว้วัดนี้เนาะสิดึงเอาลูกเราไปร่ำไปเรียนให้จนจบผมคิดว่าซะในเบื้องต้นเนาะแต่ว่าก็คาดว่างไปประมาณสามเดือนเราบ่เข้ามาหาเนาะก็ให้เราไปคิดเบิ่งอันหนึงอยู่วัดเนาะค่อยคำสู่เจ้าก่อนเนาะถ้าพอนิ่งได้ไปเป็นแล้วก็สิซอยเจ้าเรื่องเงินเรื่องสารก็เดี๋ยวนี้นี่ก็ขาดตัวนี้ละขาดเรื่องทรัพย์เรื่องเงินวัตถุปัจจัยนี่แหละเนาะก็เลยซอยบ่ทันได้เนาะก็จากซอยสุดๆเนาะแต่ว่าที่ว่าเนี่ยอาจารย์ก็ได้สร้างว่าอาจารย์สินะก็เลยว่าเอาเรามาเป็น
สังกะรีเนาะ
สังกะรีอยู่นำวัดนำวานี่เพื่อว่าให้บรรเทาทุกข์ให้ลูกได้เรียนให้เราได้กิน เนาะไปวันๆเนาะตกเสามาให้มา เนาะ ตกแรงมาให้เมื่อ อาศัยว่าให้มากินข้าวอยู่นำวัดนำอาจารย์นี่ สามคาบเนาะ เวลาออกตนญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดเวียกงานสิเพิ่นก็จะ แต่งอาหารการกินให้กิน เนาะ ความทุกข์ของเราว่าซั่นให้จังได้ออกตนญาติโยมเนาะทางใกล้ทางไกล ที่มีใจบุญเนาะอยากช่วยคำจุนอยู่โน้นพ่ออาจารย์ก็เสริญเจริญพรเนาะเข้าร่วมบุญร่วมทานนำกัน เดี๋ยวนี้นี่อยากขอห้องให้เฮ็ด ห้องน้ำให้เราก่อน เนาะบ่อนปลดทุกข์ที่สุดๆเนาะ อันนี้มันก็เป็นกลางบ้านเป็นบ่อนแจ้งเนาะ บ่อนที่ปลดทุกข์ก็บ่มีเนาะ ก็เอาหนัก อยากขอเสริญเจริญพรออกตนญาติโยมนั้นที่ได้ติดตามอาจารย์ก็ ขอให้ ช่วยเราแน่แหละเนาะเกิดเป็นคนมนุษย์ตาดำๆคือกัน เนาะเลือดสีแดงกับเป็นคนคือกัน เนาะ อยากให้ วิงวอนออกตนญาติโยมนั้นช่วยเหลือ ผู้ที่ได้เอามาไว้ในวัดวาพุทธศาสนานี่ก็มีความจำเป็นเนาะ ก็ย้อนว่าด้านครอบครัวหรือว่าด้านเศรษฐกิจการงานการเงินหรือว่าพี่ๆน้องๆเนาะ เราก็จะบ่มีเนาะ ก็จะเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร เป็นการขาดเคิน เนาะด้านเงินสารลันแป้นหรือว่า ธุรกิจต่างๆนั่นแหละเนาะจะเป็นคนที่ ทุกข์ยากสุดๆเนาะ เฉพาะบ้านนายาวเฮาเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ทุกข์ยากแต่ว่าก็ขอวิงวอนออกตนญาติโยมเนาะ อาจารย์ก็ได้ดึงเข้ามาในไว้ในวัดวาพุทธศาสนาเพื่อจะได้เลี้ยงดูเราเนาะกับตัวลูกน้อยๆตาดำๆเนาะเฮือนที่อยู่กับบ่มี ห้องน้ำ ที่เป็นบ่อนปลดทุกข์ก็ยังบ่มีเนาะ แม้แต่ ข้าวสารอาหารอาหารแห้งหรือว่า ของกินทุกอย่างเนาะก็ได้ไปพบพอเราเนาะ ในหนึ่งปีผ่านมา เนาะ ก็เป็นเวลาหลายเดือนเนาะแล้วเราเข้ามาไว้ในวัดวาพุทธศาสนานี้เพื่อว่ามาอุ้มสู่ เนาะหวังว่า วันข้างหน้าหรือว่า มีโอกาส ก็อยากซอยเราเนาะอยากซอยสร้างซอยสร้างงานสร้างลานแป้นพอให้เรามีที่หลบพ้น หรือว่า หลบแดดหรือว่าบ่อนที่ทุกข์หลายให้ยังให้มันยังเหลือบ่อนเป็นทุกข์น้อยเนาะ ก็ขอสนสนออกตนยันยนมาแล้วเนาะ การเล่าประวัติเราก็มีแบบนี้แหละเนาะ มันเฉพาะเจาะจงกับแม่นเฮือนซานลานแป้นบ่มีอยู่นั่นแหละข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าการอยู่การกินก็ขาดเขินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง จึงได้นำเข้ามาไว้ในวัดวาพุทธศาสนา อาตมาหรือว่าอาจารย์นี่จะมาคำจุนอยู่นู้น เนาะ เลี้ยงดูเอาไว้ก็ย้อนยัง อยากให้โอกาสเนาะ แล้วก็อยากให้สังคมให้โอกาส คนที่ด้อยกว่าหรือว่าคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เนาะช่วยทำบุญทำทานทำทานร่วมกันนั่นแหละ ก็มีในนี้แหละฝากฟังไว้เนาะในจิตในใจผู้ที่ได้เข้าร่วมชมหรือร่วมติดตาม ก็ขอเชิญเจริญพรวิ่งวอนผู้ใจบุญเนาะ ช่วยสร้างช่วยสร้าง การทำบุญทำทาน ร่วมกันกับอาจารย์และอาตมา เจริญพร
ขอบใจพระอาจารย์หลายๆ
อืม
เจ้า จะได้ก็ขอบใจพระอาจารย์แล้วเนาะที่ว่าให้ ที่ไปที่มาของตัวว่างเนาะ เดี๋ยวขน้อยก็สิเป็นอีกหนึ่งสองทางที่ว่า อ่าสิพยายามเต็มที่คือกัน อ่ะขอบใจพระอาจารย์หลายๆเด้อเจ้า มาฮอดนี้เนาะรายการ sakjeuk ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะที่ บรรดาท่านเนาะบรรดาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตาม รายการ sakjeuk ทั้งในและต่างประเทศเนาะ ขอให้ท่านจงมีความสุขในการรับชมเนาะ ถ้าหากท่านอยากแบ่งปัน น้ำใจ อยากแบ่งปันความอบอุ่นให้กับประตูว่างกะ sakjeuk กับพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญเนาะสะพานบุญขัวต่อความสุข และการสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม นั่นก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาฮอดนี้ sakjeuk ก็ขอลาแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ๊ายบาย